เนี่ยมังคุดแต่มันเพาะง่ายจะตายนะครับ มันขึ้นง่ายมันเกิดง่ายเด็กไอ้ลูกไหนที่เราซื้อมากินนะแล้วเราแบบว่า ปล่อยให้มันนะปล่อยให้มันเน่าเลยแล้วก็เอาเม็ดหรือเรากินก็ได้เอาเม็ดน่ะเอาเม็ดมาเพาะ มันจะได้นะแต่ว่ามันจะโตช้านิดนึงแต่ว่ามันก็ดีกว่าเราไปซื้อเขาใช่ไหม ได้เยอะด้วยนะอันนี้เป็นที่บ้านผม ปลูกมังคุดผมก็เลยลูกไหนมันร่วงมาเงี้ยผมก็เอามาเพาะเอาอย่างเงี้ย มันได้ง่ายด้วยนะแล้วก็ได้เยอะด้วยนะอย่างเงี้ย แล้วแข็งแรงด้วยเนี่ย เพาะไว้เกิดง่ายนะไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปแบบ ซื้อเขานะอย่างนี้ เนี่ยได้หมดมะม่วง มังคุดอ่ะ มันเพาะเม็ดได้มันไม่กลายพันธุ์นะครับมันไม่กลายพันธุ์นะครับไม่เหมือนขนุนนะถ้าขนุนกลายพันธุ์นะถ้าพวกนี้ไม่กลายพันธุ์ นี่ขนุนเพาะเม็ดอย่างนี้ อย่างเงี้ยกลายพันธุ์นะครับเราได้พันธุ์ดีแค่ไหนเอาเม็ดมาปลูกกลายพันธุ์หมดแหละ <laughs> แต่ถ้าอย่างเงี้ยนะเขาใช้เอาไปทาบ กิ่งพันธุ์ดีๆอ่ะแล้วมันจะไม่กลายพันธุ์นะ อันเนี้ยกิ่งทาบเรียกกิ่งทาบที่เห็นขายทั่วไปคือกิ่งทาบนะแต่แบบเนี้ยเป็น เพาะเมล็ดนะ หน้าถ้าใครอยากขยายพันธุ์อ่ะอย่างเงี้ยได้สบายเลยนะ <laughs> แล้วเนี่ยรู้ไหมเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ยว่ากี่ปีเนี่ยกว่าจะได้ขนาดนี้นะ2 ปีเลยนะเนี่ย2 <laughs> ปีเลยนะครับปีหนึ่งก็จะได้แค่นี้นะครับเนี่ยเข้าปีที่2นี่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาไปซื้อเขาอย่าไปต่อเขาเลยนะ <laughs> ถ้าใครเขาแบบว่า <laughs> เขาขายอะนะ กว่าเขาจะได้ตังค์40-50 บาทหรือ100อย่างเงี้ย มันนานนะกว่าจะได้ตังค์เนี่ยเป็น หลายเป็นปี2 ปีเลยบางคน3 ปีนะ เนี่ย แล้วว่าขนาดนี้กำลังน่าปลูกอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เสียบยอดก็ได้นะทาบกิ่งก็ได้นะถ้าเอาอย่างนี้ไปทาบหรือไปเสียบก็ได้มันจะมีลูกได้ไวขึ้นนะ เห็นไหมเห็นไหมนี่อันนี้เป็นช่วง อนุบาลเห็นไหมเนี่ย ต้องเลี้ยงแบบใต้ร่มเงานะ ใต้ร่มเงามีแสงลำไรนะครับโดนแดดจัดไม่ได้นะมันจะไหม้เลยนะมันจะไหม้เลยแบบนี้นะครับอันนี้ของปีนี้พวกนี้ปีนี้นะครับเพิ่งจะเพาะนะครับอันนี้ของปีที่แล้วนะ2 ปีแล้วนะแบบนี้นะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ นะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่แต่ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆจะมีอะไรก็จะมาคอยแนะนำนะครับ ช่วงนี้ต้นไม้จะขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ช่วงเข้าพรรษามาเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าหลังจากนี้ไปแล้วก็อาจจะดีขึ้นนะครับโอเคถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่ครับ